ธานเครือข่ายชาวสวนยางระดับจังหวัด เข้ายื่นหนังสือเรื่องการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำ ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้รับข้อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาราคายางตกต่ำที่เกิดขึ้นขณะนี้ ซึ่งมีเกษตรกรชาวสวนยางกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนได้รับความเดือดร้อน จึงขอให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือโดยเร่งด่วน ขณะที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นายอดุลโคตรพันธ์ประธานเครือข่ายชาวสวนยางพาราจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับสมาชิกประมาณ ห้าสิบ คน รวมตัวกันยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคอสช.ให้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา เนื่องจากราคารับซื้อยางพาราปัจจุบันมีราคาต่ำกว่าต้นทุนทำให้เกษตรกรขาดทุนในการผลิตโดยมีนายเกรียงศักดิ์วัฒนสิงห์ปลัดจังหวัดลงมารับหนังสือข้อเรียกร้องของชาวสวนยาง พร้อมชี้แจงว่าเป็นมติของ ห้า สถาบันภาคเกษตรกรรมสวนยางพาราในประเทศ ที่มีคำสั่งระงับการขายยางพาราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เพราะจะสร้างผลกระทบทำให้ราคายางพาราตกต่ำลงไปอีก เช่นเดียวกับศูนย์สำนักงานศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางจังหวัดปัตตานีครับที่นายประยูรสิทธิคณานุรักษ์ประธานเครือข่ายชาวสวนยางจังหวัดปัตตานี พร้อมกับ ห้า เครือข่ายเกษตรกร เดินทางยื่นหนังสือถึงรัฐบาลผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด เนื่องจากเห็นว่าขณะนี้ชาวสวนยางพาราได้รับผลกระทบจากราคายางตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แต่ต้นทุนอยู่ที่ หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบ บาท สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราทั้งประเทศ จึงต้องการให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนครับ